Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right.
พัสดุชิ้นแรกนะคะ เห็นสติกเกอร์แบบนี้ก็น่าจะเดากันได้นะคะว่ามาจาก LALAPIX นั่นเอง ซึ่ง LALAPIX นะคะก็เป็นเว็บไซต์สำหรับทำพวกสิ่งพิมพ์เนาะ ซึ่งหลังๆมาเนี้ยเวลาเราทำ giveaway เนี่ย เราก็ใช้บริการเว็บนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ คือถ้าใครรู้จักกันดีก็จะรู้ว่า ไม่ว่าจะกี่แฟนดอมนะ ก็จะไป print photocard ที่นี่นะคะ ซึ่งเราสามารถสั่งทำได้เองที่เว็บไซต์ LALAPIX นะคะ หนึ่งเซตจะมีทั้งหมด ยี่สิบ รูป เราสามารถเลือกชนิดกระดาษแล้วก็คละรูปได้นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนตรงนี้นะคะ ที่จะให้เราอะได้ custom รูปเองนะคะ ว่าด้านหน้าการ์ดจะเป็นแบบไหน ด้านหลังจะเป็นแบบไหนนะคะ และที่เราชอบมากๆก็คือ เราจะได้รู้ค่ะว่า final ของการ์ดเราอะจะเป็นแบบไหน มีส่วนไหนที่จะถูกตัดออกไปหรือเปล่า ซึ่งแบบดีมากนะคะ อันนี้ก็คือการ์ดของเรานะคะ ซึ่งครั้งนี้เราลองแบบใหม่นะ ก็คือเป็นแบบโฮโลแกรมสายรุ้งนะคะ คือเขามีเนื้อ photocard ให้เลือกเยอะมาก แบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่ามีให้เลือกแบบหลากหลายนะ ไหนมาดูซิ first time นี่ อันนี้ก็คือเนื้อการ์ดนะคะ คือถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นแบบมีความเหลือบสายรุ้งอยู่นะคะ อันนี้ก็คือโฮโลแกรมลายสายรุ้ง ซึ่งเราอะชอบแบบนี้มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีความแบบเนียน เนียนไปกับเนื้อกระดาษดีนะ อืม อันนี้ก็คือ giveaway นะคะ สองใบนี้ก็คือ giveaway
อันนี้ก็คือสายรุ้งที่บอก ให้ดูชัดๆอีกครั้ง ปอมปูลินนะคะ แจฮยอนกล้วยหอม ชอบมาก เล่นฟิลเตอร์สนุกสนาน
แล้วก็ proud to present ก็คือข้างหลังนะคะ ข้างหลังเราทำเป็นแบบหัวใจ Gaussian Blur นะคะ ใน Procreate แล้วก็เติมแบบก้อนเมฆ เติมหัวใจอะไรเงี้ย แล้วก็เขียนชื่อ มีเวอร์ชั่นสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูก็จะสำหรับ giveaway ของเรา แล้วก็เนื้อกระดาษของเขานะคะ ก็คือดี ดีมาก คือกระดาษเนื้อดีแล้วภาพสวย สีสวยมากๆนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาไม่ได้มีแค่งานพิมพ์แบบการ์ดอย่างเดียวนะ อันนี้เราหาของแบบแต่งโต๊ะพอดีนะคะ เพราะว่าจะย้ายเข้าหอแล้ว ก็เลยลองสั่งทำมานะคะ ทึงทุกคนเดาออกไหมว่าน้องคืออะไร อ่ะอ่ะอ่ะ ทุกคนมันใหญ่มาก อันนี้ก็คือ mini stand นะคะที่ สั่งทำมา อ่ะ แล้วต้องทำยังไง มันจะมีสี่มุมใช่ไหม ตายแล้ว แล้วก็เนื้อกระดาษของเขานะคะ ก็คือเป็นวัสดุกันน้ำนะคะ เมื่อกี้ไป search หาวิธี ประกอบขาตั้งมานะ ก็ไปพบว่าน้องกันน้ำได้ด้วย อย่างเลิศทุกคน อันนี้ก็เป็นผลผลิตจาก LALAPIX รอบนี้นะคะ อันนี้คือของใหม่ที่สั่งมาลองนะ แล้วก็ชอบมาก คือต่อไปนี้ฉันจะมี mini stand ในห้อง หนึ่งร้อย อันก็ได้นะคะ ทุกคนอันนี้คือความ ภูมิใจ อันนี้ก็คือการ์ด The iCon นะคะ ที่เขาหันหารเมมกันเนาะ ซึ่งอันนี้เราได้มา หกสิบ บาทนะคะ ก็คือได้มา สิบ ใบ ราคาแบบถูกอะใบละ หก บาท บอกแม่แม่ก็ไม่เชื่อนะ เขาแพ็คมาดีมากเลยอะ แพ็คมาดีจนแบบเกรงใจ คือจะบอกว่า The iCon เราไม่ค่อยตามเก็บเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบ เนี่ย อย่างรูปอันเนี้ย รูปเท้าคางอะ คือเราซื้อใบแรกในปี สองพันสิบเก้า มั้ง ไม่ก็ สองพันยี่สิบ อะ ประมาณเนี้ย คือแบบมันก็ยังไม่หมดกับเซตนี้ เรารู้สึกว่าเขาแบบรีรันรูป เยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือราคาถูกอะ ก็เลยซื้อมาใบละ หก บาทเอง แล้วก็ใบนี้คือ ที่สุด อุ๊ย อันนี้ก็หล่อนะ ชิ้นนี้ก็คือจากคุณเบลอีกแล้วนะคะ ที่เราแนะนำไปในคลิปที่แล้วเนาะ ได้สติกเกอร์อีกแล้ว แต่รอบนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ ก็สั่งมาเป็น Season Greeting Photo Pack นะคะ คือเห็นแล้วสั่งเลยทันที คือแบบ ชอบมากรูปนี้ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูข้างใน อันนี้ปีที่แล้วก็สั่งนะคะ เอส เอ็ม เพิ่งทำออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะ นี่ก็จะมีรูป เป็นน่าจะ ห้าคูณเจ็ด นะคะ สองใบ โพลารอยด์ อ่ะ โพลารอยด์ แล้วก็การ์ด สองใบ อย่างนี้ คือเสื้อขาวมันจะมีความคล้ายๆกับ Deluxe Box ใบแพงของเรานะคะ ไว้เดียวกันเลย ดีใจมากที่ซันนี่ถ่ายใบนี้ออกมานะคะ ก็เลยได้ใบที่คล้ายๆกันมาในราคา เท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขามีอันนี้ให้ด้วยนะ เป็นแบบ ซองซิปล็อกต่างๆนะคะ มันก็น่าจะดูใช้ประโยชน์ได้อะนะ แต่ว่า นี่ ยอดเยี่ยม